มีจริงนะครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับองค์พญานาคแต่บางทีถ้าคนมีบุญเยอะก็เห็นอย่างนี้นะครับผม
คือคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็พูดไปต่างๆนานา ก็มีบ้างก็มีที่พูดแล้วเจอกับตัวเขาเองเขาเลยต้องกลับมาขอขมาที่นี่ค่ะ
ความอัศจรรย์ของพระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำจังหวัดหนองคายที่เชื่อกันว่ามีองค์พ่อปู่พญานาคปกปักรักษาอยู่หากใครที่มาลบหลู่ก็จะเกิดเรื่องไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาด้วยความศรัทธาและปรารถนาดีก็จะได้สิ่งดีๆกลับไป
พระธาตุหล้าหนองเป็นหนึ่งในพระธาตุที่อยู่ในตำนานพระอุรงคธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาท9พระองค์ ซึ่งแต่เดิมเจดีย์อยู่บนฝั่งริมน้ำต่อมาถูกกระแสน้ำกัดเซาะ จึงมาอยู่กลางลำน้ำโขงห่างจากชายฝั่งปัจจุบันประมาณ200เมตรโดยจะเห็นเด่นชัดในช่วงฤดูแล้ง
แต่ก่อนเป็นวัดแบบว่าวัดธาตุเป็นวัดธาตุไงครับผมน้ำโขงจะเซาะแล้วก็น้ำจะกัดเซาะแล้วก็จะโค่นลงไปอันนี้ที่ขึ้นอยู่ตรงที่กลาง น้ำโขงจะเป็นแบบว่าเป็นฐานครับผมฐานเป็นฐานสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับถ้าถึงเดือนเมษายนอย่างนี้เดือนเมษายนน้ำจะเหลืออยู่สูงประมาณสักลึกประมาณสัก2 เมตร แล้วก็จะมีไอ้ที่ว่าเป็นลำพระธาตุเหมือนตัวพญานาคนี้นะแล้วก็เราความเชื่อถือของเราเนาะนั่นแหละครับแต่ก่อนคนแก่ของเราก็เคยเห็นนะครับ แบบว่าขึ้นมาจากบ้านนาคำอย่างนี้เนาะจะขึ้นลอยขึ้นมาอย่างนี้จะมาวน 2-3 รอบแล้วก็อยู่ตรงกับพระธาตุนี่แหละครับผม มีจริงนะครับไม่ใช่พูดเล่นนะครับองค์พญานาคแต่บางทีถ้าคนมีบุญเยอะก็เห็นอย่างนี้นะครับผม แต่มีคนเห็นเยอะนะครับเห็นเยอะบ่อยด้วยองค์พญานาค อยู่ที่พระธาตุล่าหนองเป็นความอะไรเชื่อส่วนตัวยังไงแต่อยู่กับสายบุญอย่างนี้นะครับเนาะเชื่อครับผมเชื่อว่ามีพญานาคจริง อยู่ที่พระธาตุล่าหนอง
ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมานี่คือส่วนมากจะเป็น ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่ชาวหนองคายหรือคนภาคอีสานเขาเชื่อในเรื่องตำนานพญานาคค่ะมีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะ เขามาขอพรนี่คือ มาขอประสบความสำเร็จเขาเลยเกิดความเชื่อความศรัทธาเมื่อเราศรัทธามีบารมีก็ต้องเกิดค่ะ เมื่อตอนที่หนูเป็นเด็กก่อนนี้ก็คือเมื่อก่อนก็ได้ยินแค่คำล่ำลือว่าบั้งไฟพญานาคขึ้นค่ะแต่พอเห็นกับตัวเองก็รู้สึกว่ามันมีอยู่จริงค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วที่ในอำเภอเมืองเขตตัวเมืองหนองคายนี้จะไม่ค่อยขึ้นค่ะเพราะว่าในตัวเมืองหนองคายนี้จะมีงานแสงสีเสียงค่ะแล้วก็จะ เสียงดังหน่อยค่ะ บั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นในที่ที่เงียบๆค่ะแต่คนส่วนมากถ้าเขาเชื่อเขาศรัทธานี่เขาก็เชื่อว่ามีอยู่จริงค่ะคือคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็พูดไปต่างๆนานา ก็มีบ้างก็มีที่พูดแล้วเจอกับตัวเขาเองเขาเลยต้องกลับมาขอขมาที่นี่ค่ะค่ะบางคนพูดไม่ดีบางคนว่าไม่มีอยู่จริงค่ะเพราะส่วนมากบางคนเขาหาว่างมงายค่ะใช่ค่ะเชื่อค่ะแล้วก็ศรัทธาที่นี่เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ชาวหนองคายเชื่อและศรัทธาไม่ใช่แต่ชาวหนองคายนะคะก็มาจากทั่วทุกสารทิศค่ะ คือเขามาไหว้มากราบมาขอพรประสบความสำเร็จเขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งตรงนี้เป็นวังเก่าของ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาค่ะ
หลายต่อหลายครั้งมักจะมีเรื่องเล่าจากชาวบ้านหรือคนเก่าแก่แถวนั้น พูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ และมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
อันนี้อยู่เป็นนับไม่ได้แล้ว ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะแต่ตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่มาแล้วก็ไม่เชื่อก็ ไม่อย่าลบหลู่อย่างเรือป้านี้ออกไปปุ๊บ มันดีคืนดีก็6 โมงกว่าปลาตัวใหญ่จะลอยออกหน้าเลย คนที่เขามา นี่แหละมากราบไหว้นะเขาจะเห็นแล้วเขาก็จะกลับมาอีกก็เห็นอีกปลาก็ลอยออกหน้าอีกเขาก็ถูกหวยไป3 งวดซ้อนแต่ก่อนนะ ไม่มีใครมาลบหลู่หรอก มาแล้วมาไหว้แล้วมาเอาก้อนหิน ไป รู้ไหมตั้ง ตีเขาไปนอนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเขาจะได้กลับมาคืนเอากลับมาคืน ออกบ้านเขาตั้งแต่ตี 2เขาจะมาตรงนี้ยังไม่สว่าง พอดีเรือวิ่งเขาก็เอาไปคืนเขาก็อยู่ได้เขาจะนอนไม่ได้ก็บางคนมันก็ ปากก็บอกไม่เชื่อแต่ เราเป็นลูกหลานอย่างนี้นะ เวลา ปีหนึ่งเขาจะทำพิธีไหว้หลวงพ่อ แล้วก็เอาเหล้าเอาอะไรมาถวายเหล้าขาวเป็นไก่เป็นอะไรมาบน ก็ขึ้นมานะลูกนะขึ้นมาเป็นลูกไฟนะตอนที่ออกพรรษาน่ะจะมีนะตรงนี้ก็ขึ้นหลวงพ่อนี่ก็ขึ้นเขาเห็นปาฏิหาริย์ให้ขึ้นเหรอ ก็จะเป็นงูตัวใหญ่ๆอะไรมาให้เห็นเรื่อยๆมีตลอดลูกปาฏิหาริย์มีตลอด ถ้าใครมาบนอะไรก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาไหมเขาจะ มาแก้บนกัน ป้าก็เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วล่ะ เล่นน้ำเล่นอะไรลูกหลานแถวนี้ก็ไม่มีตาย จมน้ำปุ๊บ ก็เข้าฝั่งได้ ถ้าเป็นลูกหลานแถวหนองคายนี่นะ
เขาก็แม่นอยู่ครับแนวตาบ่เห็นต้องเชื่อ ลบหลู่บ่ได้ครับของมัน แม่นเฮาอยู่นำศาสนาพุทธก็ลบหลู่บ่ได้ ให้ว่าลมพัดแรงๆหรือเฮาสิข้ามฟากไป แนวพอเอ้ยซอยได้เด้อให้เซาลม ลางเทื่อก็เซาครับ เชื่ออีหลีเนี่ยพอวัดธาตุ ศักดิ์สิทธิ์ครับตั้งแต่โบราณเนาะ เงินทองนี่เต็มนะ เพิ่นบอกนี่ในพระองค์นี้ผมก็พูดได้คือกัน ลบหลู่บ่ได้เอาก้อนอิฐก้อนนึงไปก็บ่ได้ครับ เพิ่นนำเฮ็ดนำนะเพราะว่ามันของศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณ200-300 ปี
แต่ที่สร้างพระธาตุองค์จำลองเนี่ยจะเอาอิฐมาก็ไม่ได้นะ ก้อนอิฐจากพระธาตุล่าหนองมาเอามา7 วันเอาพามาจากกรุงเทพมาจากไหนก็เอามาขอทั้ง7 วันถึงจะได้เอาไปขึ้นไว้ข้างบนเลยบนยอดองค์จำลองนะครับผม ไม่ยอมให้เลยครับก้อนอิฐขนาดเล็กๆอย่างนี้แหละ ไม่ยอมให้เลยครับเนี่ยถึงจะเป็นองค์พระธาตุถึงได้สร้างองค์พระธาตุจำลองของพระธาตุล่าหนองกลางน้ำนี่ครับผมเคยมีครับเอาไปถึงกรุงเทพด้วยต้องประมาณได้ 3-4 วันอย่างนี้เอาก้อนอิฐใช่ไหมครับ แต่เอาไม่เยอะ เอาขนาดกำปั้นเราอย่างนี้เอาไป3 วัน 4 วันก็เอาขึ้นมาส่งครับผม เพราะว่าท่านไม่ให้เลยครับผม
ความอัศจรรย์ของพระธาตุล่าหนองยังเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง หลายๆคนที่ได้สัมผัสมาในรูปแบบต่างๆก็จะมีความเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะปาฏิหาริย์จากพญานาค บ้างก็ว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุใครที่ได้ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำองค์นี้แล้ว เชื่อว่าจะดลบันดาลให้ประกอบกิจการรุ่งเรืองคุ้มครองชีวิตให้ปลอดภัยจากโรคภัยพยันตรายทั้งปวง
แม้ว่าปัจจุบันพระธาตุล่าหนองจะเป็นเพียงเศษอิฐเศษหินที่โผล่ขึ้นกลางน้ำ แต่ความศรัทธาของประชาชนก็ยังมีอยู่อย่างเปี่ยมล้นครับ